มาฟังนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า 白头佮乌龟 白头กระต่าย 乌龟เต่า 有一日 มีวันหนึ่ง 白头笑乌龟送跤较大 กระต่ายหัวเราะเยาะเต่าว่ามีขาที่สั้น 行路较慢 行路较慢 เดินช้าๆ 乌龟佮白头答 เต่าพูดกับกระต่ายว่า 咱来比赛，伫顶走慢 伫顶走来有慢 เต่าท้ากับกระต่ายว่าเรามาวิ่งแข่งกันว่าใครจะวิ่งเร็วกว่ากัน 白头笑了回答 กระต่ายก็เลยตอบกลับไปว่า 𠊎好我赢个哩 𠊎好我赢 ก็คือฉันต้องชนะแน่นอน ก็เลยรับท้าไปเนาะ 答应乌龟做一个比赛赛跑 ก็คือรับปากเต่าว่าจะวิ่งแข่งกัน 比赛开始了 比赛开始了 เริ่มแข่งขันแล้ว 乌龟佮白头一起做步出发 กระต่ายกับเต่าออกพร้อมกันเลย 乌龟慢慢行 กระต่ายเดินช้าๆ 白头走比较慢 白头走比较慢 กระต่ายวิ่งเร็วกว่าตอนแรกๆ 白头走了一段时间 กระต่ายวิ่งไปสักพักหนึ่ง 停落来 หยุดลงมา 了到半路休息 แล้วก็หยุดพักกลางทาง 白头家己想我𠊎好比乌龟赢 ฉันต้องชนะเต่าแน่นอน ฉันวิ่งเร็วขนาดนี้ 坐落来休息一困觉就郁去 พอกระต่ายหยุดพักปุ๊บก็เผลอหลับไป 到后尾个乌龟慢慢行，经过了白头休息个地方 ต่อเอาม้อยก็คืออยู่ข้างหลัง ไกอูกุยก็คือเต่าที่อยู่ข้างหลัง เก่งกัวแบะโถหิวเสกไกตีเฮอ ก็คือผ่านที่ที่กระต่ายเขาพักอยู่ เจ็กคุ้งเกียโอกูต่อแบะโถไก่เถามิงจ้อย พอผ่านไปแป๊บเดียว เต่าก็แซงหน้ากระต่ายไปเรียบร้อย ตึงแปะโถแช่ขี่ลายไก่สีเฮา ตึงแปะโถแช่ขี่ลายไก่สีเฮา พอเมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมาปุ๊บ ควักหิงโอกูต่อเถามิงจ้อยเหลียว เพิ่งรู้ว่าเต่าแซงไปข้างหน้าแล้ว หุยเสียกิงเจียง หุยเสียกิงเจียง ตื่นเต้นมาก แม่แม่เจ้าขี่เขอ แม่แม่เจ้าขี่เขอ รีบวิ่งไปข้างหน้า 最后对毋上乌龟 最后对毋上乌龟 สุดท้ายก็ตามเต่าไม่ทัน 乌龟胜利了 乌龟胜利了 เต่าชนะแล้ว เต่าชนะแล้ว
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติม เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะมีคอร์สเรียนแบบตลอดชีพออนไลน์ ใครที่สนใจทัก inbox เข้ามาหรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ